อาตมาเคยพูดอยู่หลายครั้งแล้วบนเวทีแห่งนี้และที่ต่างๆถ้าน้ำผึ้ง ขวดหนึ่ง มีน้ำผึ้งอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้ำผึ้งเนี่ย เป็นของดี แต่มีส่วนผสม น้ำยาพิษอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณบอกว่า ทำไมคุณจะต้องมาบอกว่าขวดนี้เป็นขวด ยาพิษ ทำไมคุณไม่บอกว่าขวดนี้เป็นขวดน้ำผึ้งเพราะมีน้ำผึ้งอยู่ตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาตมาก็ถามกลับไปว่าคุณ ในกรณีเช่นนี้มีน้ำผึ้งอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มียาพิษอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณจะบอกว่าขวดนี้เป็นขวดน้ำผึ้ง คุณกำลังโกหกใช่หรือไม่ จริงๆคุณควรจะพูดให้ครบว่าขวดนี้เป็นขวดน้ำผึ้งเจือยาพิษ น้ำผึ้งเจือยาพิษแม้จะมียาพิษอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าน้ำผึ้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจือยาพิษ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณจะให้ลูกหลาน แม้แต่ตัวคุณเองดื่มหรือไม่ คำตอบคือไม่ เพราะฉะนั้นคุณจะมาเขว เรียกเป็น Entertainment Complex ซึ่งมียาพิษอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะพูดกระนั้นหรือ หรือคุณจะพยายามให้สส ช่วงปิดสมัยประชุมเนี่ย ไปบอกแก่ประชาชนว่ามันมีการพนันอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบอื่นนั้นเป็นสิ่งดีมีประโยชน์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอาตมาจึงพูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำอีกซ้ำแล้วความว่า อย่าโง่หาเงิน Entertainment Complex สนิมเหล็กกัดกร่อนมิผ่อนผัน ขาดทุนคุณธรรมเป็นสำคัญ เศรษฐกิจการพนันอันตราย สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นว่าคือยาพิษ ส่วนผสมน้อยนิดให้มิตรสหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำผึ้งก็ถึงตาย มีมากมายสติปัญญาจะหาเงิน คือกำลังบอกกับพี่น้องว่า คุณมีสติปัญญาที่จะหาเงินได้เยอะ มาก จนกระทั่งคนที่ผลักดัน คาสิโนเนี่ย คุณมีสติปัญญาที่จะหาเงิน เป็นหมื่นหมื่นล้าน บางคนเขาบอกอาจจะเป็นแสนล้านหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆก็คือคุณเป็นคนแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยได้เยอะมาก คุณมีสติปัญญาหาเงินให้กับตนเองเนี่ย ทำไมคุณไม่มีสติปัญญาหาเงินให้กับส่วนรวมให้กับรัฐบาลในทางที่ถูกต้อง ทำไมจะต้องใช้สติปัญญาหาเงินในทางที่ผิด แม้อ่ะสมมุติว่าการหาเงินจากการตั้ง Entertainment Complex หรือคาสิโนเนี่ย ติ๊งต่างว่านะ เราพยายามติ๊งต่างว่าเนี่ยคุณหาเงินให้รัฐทั้งหมดเลยอะไม่หาเงินเข้ากับตนเองสักบาทเดียวอะแต่คุณตั้ง Entertainment Complex ตั้งบ่อนคาสิโน ก็ถือว่าคุณเจตนาดีแต่ประสงค์ร้าย พี่น้องฟังนะคุณเจตนาดีแต่ประสงค์ร้าย คุณเอา น้ำผึ้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาผสมกับยาพิษ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ให้ลูกไทยหลานไทยดื่มกินน้ำผึ้งเจือยาพิษนั้นน่ะ ที่สุดน้ำผึ้งนั้นก็เป็นน้ำผึ้งที่ทำให้คนสะดวกที่จะดื่มยาพิษ ได้ง่ายมากขึ้น ถามว่าคุณเป็นคนเจตนาดีหรือเจตนาร้ายกันแน่ อาตมาเขียนต่อไปว่า เพื่อลูกหลานเรา ความว่า ทักษิณพ่อลูกสามห้ามโง่ คาสิโนคอมเพล็กซ์เรื่องผิด ลูกไทยหลานไทยรับภัยพิษ ผู้ใจดำอำมหิตลูกหลานเรา หวังได้ทรัพย์จากการพนัน ความเพ้อฝันคนสิ้นคิดโง่เขลา ทบทวนเท่าทันเถอะบรรเทา ทิ้งของเน่าเถิดหนา กาสิโน